สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาตั้งสายเบรกมือ รถที่ใช้งานประมาณสักสิบปีขึ้นไป หรือว่า สามแสน กิโลเมตรเนี่ย สายเบรกมือมันจะหย่อน เวลาเราดึงเบรกมือนะครับ เบรกมือมันจะสูง สูงไม่พอ รถดึงแล้วก็ยังไหล อย่างรถ อย่างกรณีตอนนี้ครับ มันดึงสุดแล้วครับ รถก็ยังไหล หรือว่าอาจจะไม่ไหลแต่ว่ามันก็เอื่อยๆออกไป ธรรมดาปกติก็จะอยู่ระดับสาม สามหรือสี่ก็จะตึงมือ รถก็จะไม่ไหลแล้ว เดี๋ยวผมพาไปดูด้านล่างเลยว่าตั้งตรงไหนนะครับ สายเบรกมือ ก่อนที่เราจะไปตั้งด้านล่างเราก็ปลดให้มันต่ำสุดก่อน เนี่ยครับ สายเบรกมือที่มาจากคันเบรกมือที่เรายกขึ้นเมื่อกี้นะครับ สายอันนี้จะเป็นสายเส้นเดียวมาก่อน พอมาถึงใต้ท้องรถมันก็จะยาวมา อ่ะ ยาวมาตรงนี้ โดยทั่วไปนะครับ มันก็หลายรุ่นที่จะอยู่ตรงนี้เลย อาจจะตั้งตรงนี้ก็ได้ อาจจะเป็นรถรุ่นรุ่นที่มันมีอายุมากหน่อย สักพวก Mighty X อะไรเงี้ยครับ หรือว่า Isuzu เทป อาร์ ก็จะตั้งบริเวณตรงนี้ได้นะ ถ้าผมจำไม่ผิด ทีนี้ตอนนี้รถที่รถรถรุ่นนี้เป็น Vigo Vigo สอง เค ดี ตัวเตี้ยตัวแรกครับ เขาจะตั้งสายเบรกมือบริเวณนี้ อ่ะ เห็นเนาะ นี่ อ่ะ เห็นไหม เห็นเนาะ ไอตัวนี้ครับ ตัวตั้งสายเบรกมือของ Vigo บางรุ่นก็จะอยู่ฝั่งด้านซ้าย บางรุ่นก็จะอยู่ฝั่งด้านขวา บางรุ่นก็จะอยู่ตรงกลาง อันนี้เพื่อนต้องหาเองนะ แต่ส่วนมากก็จะประมาณนี้ครับ จะมีที่ตั้งเกือบทุกรุ่น นี่ตัวนี้ อ่า มันก็เป็นไอ้ส่วนนี้เป็นกุญแจเบอร์สิบ ผมคลายไปแล้ว ผมไม่อยากให้เพื่อนเสียเวลา เบอร์สิบเนี่ย เนี่ยครับ ไอ้บริเวณตั้งตรงเนี้ย ถ้าเพื่อนเจอแล้วเพื่อนก็ลองตั้งได้เลย ไม่ยาก ค่อยๆตั้งทีละสิบเกลียว ยี่สิบเกลียวก็ได้ครับ ถ้าเพื่อนๆกลัวมันจะมีปัญหาอะไร แต่ผมยืนยันเลยครับว่าผมตั้งมาหลายรุ่นแล้ว เบรกมือ เวลาสายเบรกมือมันหย่อน มันทำให้เบรกสูง พอเบรกสูงเนี่ย มันก็จะเบรกไม่อยู่เวลาเราใช้เบรกมือ เบรกมือเนี่ยสำคัญนะครับ เวลาเรามีอาการเบรกแตกหรือว่าน้ำมันเบรกรั่วซึมเบรกไม่อยู่เบรกมือเนี่ยสำคัญมาก ช่วยเราช่วยเราได้ อันนี้ผมขันเข้าไปเรื่อยเลยครับ ปกติผมจะตั้งอยู่ที่ระดับประมาณสองกิกสามกิกก็จะพอแล้ว เพราะว่าผมเผื่อเอาไว้รถจอดด้านบริเวณที่มันแบบลาดชันนะครับ ดึงสูงๆ ดึงให้มันหนักๆมือหน่อย มันจะได้อยู่ ส่วน ตั้งดัมเบรกด้านในสองข้าง ก็ทำไว้เรียบร้อยแล้ว เปลี่ยนผ้าเบรกเรียบร้อยแล้ว ก็ไม่เกี่ยวอะไรกับเบรกมือ ตัวนี้ก็ มาตั้งบริเวณตรงนี้ ตั้งสายเบรกมือเพื่อให้เบรกมือมัน ต่ำ อ่ะอันนี้เราก็ลองไปดึงด้านบน เดี๋ยวผมตั้งเผื่อไปเลยดีกว่า ตั้งให้มันสูงไปเลย ประมาณสัก เอาที่ผมชอบอะ สองกิก ดึงอยู่เลย จะไม่ต้องมุดลงมาอีก อ่ะ เดี๋ยวผมมาไขที่หลัง เดี๋ยวเพื่อนลงไปขึ้นไปดูด้านบนก่อน อ่ะ เนี่ยครับ สาม สามกิกนี่ก็ดึงไม่ขึ้นแล้ว หนึ่งประมาณสองกิกผมก็อยู่แล้วครับ ประมาณนี้ เวลารถเราจอดทางลาดชัน หรือว่าเอียงๆเราก็ทดลองได้ ปล่อยรถให้ไหลเราก็ดึงอย่างเงี้ยครับ เนี่ยสามกิกผมก็โอเคแล้ว แล้วก็เพื่อนๆก็ลองตั้งดูได้ครับ ตั้งสายเบรกมือนี่ไม่มีอันตรายอะไร ค่อยๆตั้งเทนนิส อาจจะหมุนผิดก็ลองหมุน หมุนทิศทางอื่นได้ ตรงตัวตั้งเบรก บางคนอาจจะงง ก็เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ